ขอบคุณท่านรองมากนะครับ <coughs> ช่วงเวลา ไม่ยาวนักเลยนะครับผมคิดว่า ท่านรองกระสุขได้ให้ กรอบสำคัญนะครับ ในเช้าวันนี้เนี่ยผมคิดว่าสัก7เรื่องที่สำคัญนะครับก็คือ หนึ่งเรายังเพียงคิดถึงว่าระบบตำรวจยังจะเป็นระบบรวมอำนาจนะครับอยู่เป็นอย่างเดิมนั้นนะครับน่าจะไม่มีความเหมาะสมนะครับแล้วก็มันจะเป็นองค์กรที่ใหญ่มากขณะนี้ตำรวจมีประมาณ 214,800 กว่าคนนะครับเป็นองค์กรที่ใหญ่ มากที่สุดอันหนึ่งนะครับแล้วก็โดยระบบวิธีการที่ยังเป็นแบบราชการโดยทั่วไปก็ต้องจัด เป็นกระบวนการที่เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นการจัดการบริหารจัดการงบประมาณตัวเองทำไม่ได้เนี่ยก็ทำให้ข้อติดขัดเกิดขึ้นเยอะนะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองก็คือเรื่องของ ความเกี่ยวพันทางการเมืองนะครับที่จะต้องมีการแทรกแซงทางการเมืองอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ท่านรองยกขึ้นมาผมคิดว่าต้องมาพิจารณาร่วมกันเราคงเห็นนะครับในหลายๆครั้งที่พูดกันบอกว่าเดี๋ยวนี้ท้ายที่สุดแล้วการเมืองมันครอบงำไปทั้งหมดนะครับ อันที่สามนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องระบบงานนะฮะที่ท่านรองได้ยกขึ้นมานะครับก็เป็นเรื่องที่จริงแล้วเป็นระบบที่ถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็สร้างความ ลำบากสำหรับประชาชนเหมือนกันนะครับระบบที่ท่านบอกว่ามันต้องปรับปรุงคือสืบเองสอบสวนเองจับเองทั้งหลายเนี่ยนะฮะมันจะต้องเริ่มมีการพิจารณาปรับปรุงปฏิรูปกันขึ้นมาใหม่นะครับให้ เป็นระบบที่ ได้มาตรฐานสากลนะครับแล้วก็ต้องใช้เทคโนโลยีให้ดำเนินการให้มากขึ้น นะครับเรื่องที่สี่ก็คือ เมื่อกี้ผมบอกว่า 200,000 กว่าเนี่ยนะครับท่านรองก็บอกว่าที่จริงถ้าเผื่อเราจัดดีๆเนี่ยมันมีงานตั้งหลายอย่างที่ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ตำรวจทำถ้าเผื่อเราจัดงานนั้นออกไปเสียนะครับกำลังคนอาจจะไม่ต้องเพิ่มแล้วเราก็ตำรวจก็ได้การเพิ่ม จำนวนคนซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจที่ทำงานที่ไม่ใช่งานของตำรวจเนี่ยกลับมาทำงานตำรวจกลับมาทำงานเรื่องของ การดูแล รับผิดชอบต่อ ทุกสุขของประชาชนนะครับแล้วก็ อันที่5นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับเรา การได้มาซึ่งตำรวจนะครับซึ่งเดิมก็มาจากโรงเรียนนะฮะท่านรองบอกว่ายกขึ้นมาตั้งแต่ต้นว่าเมื่อก่อนนี้ก็มาจากโรงเรียนรวมเหล่าก็คือเป็นโรงเรียนผสมฐานตำรวจนะครับปัจจุบันนี้มาถึงช่วง เวลานี้ของปีนี้เรายังจะเป็นอย่างนั้นอยู่หรือไม่นะฮะน่าจะต้องทบทวนนะฮะน่าจะต้องจัดการสิ่งต่างๆโดยเฉพาะยิ่ง เรื่องของการที่ต้องจัดการให้คนที่เข้ามาเป็นตำรวจอาชีพเนี่ยนะครับมีความเป็นอาชีพจริงๆมีจริยธรรมมีความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าเป็นผู้ที่ใช้กฎหมายแล้วก็อยู่ในกิจการที่ใกล้เคียงกับประชาชนมากถ้าเผื่อว่าเราขาดตรงนี้นะฮะหรือเราทำสร้างตรงนี้ไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องน่าคิด อันที่6ก็คือเรื่องของระบบตรวจสอบนะครับซึ่ง ข้อเสนอนั้นก็มีข้อคิดอยู่ที่ว่าจะต้องมีวิธีการที่จะต้องมีส่วนร่วมของประชาชนในการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพนะครับอันนี้ก็คือการ สร้างความสมดุลของการตรวจสอบระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็อันที่6สุดท้ายที่สุดก็คือผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับท่านบอกว่าได้มีการคิดเรื่องนี้กันมาหลายปีนะครับตั้งแต่ 2540 กว่านะครับไม่เกิดความสำเร็จอย่างจริงจังนะครับเพราะฉะนั้นกรอบความคิดในการปฏิรูปนี้ต้องการความจริงจังนะครับผมคิดว่า ความจริงจังนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับประชาชนด้วยนะครับผมคิดว่าประชาชนพลเมืองต้องมีส่วนในการทำเรื่องนี้แล้วก็ตรงกันกับที่ท่านรองยกขึ้นมาบอกว่าถ้าทำอยู่เพียงแต่ฝ่ายเดียวความสำเร็จก็อาจจะเกิดขึ้นได้ยากนะครับผมคิดว่า7เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราเดี๋ยวคงจะต้องมีการถกกันต่อนะครับก็ต้องขอบพระคุณท่านรองไกรสุขนะครับที่ได้กรุณานำเสนอนะครับ เรื่องที่สำคัญสำคัญในเวลาอันสั้นนี้ให้เป็นประเด็นนะครับที่เราจะต้องมาพิจารณาดำเนินการร่วมกันนะครับ